สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่กับเกม Blackdesert Online นะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตของในส่วนของ Global Lab นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวานะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าไทยประมาณวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ใกล้ๆนี้เลย ไม่ได้นานมากนะครับ ก็ไปดูกัน หลักๆก็มีการปรับ เอ่อ เซราฟอยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง ไม่รู้ว่าดีหรือแย่ขึ้นนะ ผมยังไม่ลองเล่นเลยเลย แต่รู้ว่าเป็นสว่างกับมืดนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีการเพิ่มอัตราการฟื้นฟูภูตดำนะครับ เพราะว่าที่ผมลอง อ่านใจไล่ดู คือไอ้ตัวน้องเนี่ยมันต้องมีภูตดำนะครับ ไม่งั้นแปลงร่างไม่ได้ ก็ตอนแรกดูว่าแปลงร่างได้บ่อยนะครับ พอหันไปพึ่งภูตดำก็คิดว่า ระยะเวลาแปลงร่างมันน่าจะนานขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับ skill เบื้องต้นนะครับ อันนี้ไม่น่าเป็นอะไรมาก หลักๆคือถ้าได้ดูเป็นพวกระยะการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การต่อ combo มันไม่ใช่ damage นะครับ เพราะยังไงก็ถ้าไม่ใช่ damage ก็ไม่น่าจะห่วงนะครับ น่าจะตีแรงเหมือนเดิม แต่ได้ข่าวว่าโดน nerf ก่อนเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของ monster บอสโวนะครับ บอสโวนี่ ของรางวัลค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ในงานเลี้ยงเขามีการพูดถึงนะครับว่าไอ้เจ้าตัว World Boss นะครับ มันจะมีช่วงทุ่มหนึ่งวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นี่แหละ บอสมันเกิดพร้อมกันสี่ตัว เอ่อ ฮูทุ่ม นูเวอร์ แล้วก็ บอสเมืองใหม่นะครับ สองตัว เนี่ย สี่ตัวเนี้ยคือไม่รู้จะตีตัวไหนก่อนนะครับ มันเลยเป็นปัญหานะครับในการตัดสินใจ เขาเลยปรับนะครับว่าให้เหลือบอสขั้นต่ำแค่สองตัวนะครับ ไม่งั้นจะผู้เล่นจะงงเกินไปนะครับ <laughs> ประมาณนี้ อันนี้เขาจะปรับประมาณอาทิตย์นี้ก็ไม่นานนะครับ แล้วก็ของรางวัลนี่ไงปรับของรางวัลด้วยครับ ของรางวัลที่ควรจะปรับนะ ถ้าเกิดไม่ปรับนี่คือ แย่ครับ เพราะว่า <laughs> มันได้ของน้อยอ่ะ แล้วมันก็ดูไม่น่าไป อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มีเหรียญตาบอสด้วยนะครับ ไม่รู้ได้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเลื่อนไปดู แล้วของรางวัลก็มีตั้งแต่กล่องเฟลนะครับ แล้วก็ หินคาพัส แท่งทอง อันนี้ทั่วไปนะครับ basic basic หลักๆคือที่เพิ่มมาคือเป็นเปลวไฟนะครับ ก็คือผู้เล่นใหม่ก็ควรไปตีนะครับ เผื่อได้เปลวไฟมาก็ทำราชันได้เลย ไม่ต้องรออะไรมากนะครับ แล้วเฟลนี่ก็น่าตีนะ เฟล เพราะว่าเราใช้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วเฟลนี่ท่าทางจะไม่พอ คืออาจจะไม่ได้ใช้แบบเยอะ แต่ว่าคือใช้เรื่อยๆนะครับ เออ ผมว่าบอสทุกตัวจะปรับให้ได้ไฟนะครับ จะได้เหรียญตาไป อ่ะ ประมาณนี้ เหรียญตา เหรียญตาเอาไปแลกของทำพวกราชันได้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งด้วยเนี่ย แลกเป็นไฟหนึ่งต่อหนึ่ง ตีบอลร้อยตัวก็ได้ไฟแล้ว อ๋อ มันจะเหมือนมาจอดมาที่ตีบอลแล้วได้ไอ้ถ้วยทองทองเอาไปแลกไฟ อ่ะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆกัน ก็ปรับให้ของรางวัลบอสดีขึ้นนะครับ เอ่อ ต่อไปเป็น เอ่อ อันนี้เป็น life skill นะครับ ในการล่าสัตว์ คือเมื่อก่อนเวลาล่าสัตว์อะครับ เวลาตัว ตัวบอสมันเกิดนะครับ จากการล่าเนาะ เราไม่รู้ครับบอสอยู่ตรงไหน บางทีบอสก็เดินไปเดินมานะครับ หรืออยู่ตรงโซนอื่นก็มีเหมือนกัน โดยจะมี เอ่อ เป็นไฮไลท์สีทองนะครับ บอกว่าบอสตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นเนื้อหาของ life skill นะครับ life skill เขาพูดอยู่นะว่าเขาจะปรับค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ไม่รู้ว่าเขา เขาบอกจะให้รายได้มันเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกัน นี่ก็ลองดูเนาะ อันนี้เป็นของกระจุกกระจิกนะครับ ที่จะออกมาจากการ เอ่อ ทำ life skill และไอ้เจ้าของพวกนี้ครับ มันจะเอาไปแลกเป็นแต้มคอน หรือว่าแลกของรางวัลได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใช้แลกอะไรไป เอ่อ อันนี้เป็นสารจากการแร่แร่แปรธาตุนะครับ ก็คือการทำพวกน้ำยาเลเซอร์ คือเขาบอกว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่เพิ่มขึ้นสิ โอกาสที่จะได้รับเพิ่มขึ้นสามเท่า ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใบไม้สีแดงเข้ม เพิ่มจากสี่เป็นสิบ โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรมาก เหมือนแค่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ส่วนนี้เป็นการล่าสัตว์นะครับ เป็นดาวป่าเอาไว้แลกเหมือนกัน เขาบอกว่ารายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็เพิ่มขึ้นสามเท่า หกจุดห้า ยี่สิบสองจุดห้า โอ้ มันเยอะจังอะ อ๋อ เพิ่มโอกาสได้รับนะครับ ขึ้นอยู่กับสัตว์ที่เราสู้มันโหดหรือเปล่า นี่อย่างจักรพรรดิกิฟฟอน เอ้ย กิฟฟินนี่คือ กิฟฟินหรือกิฟฟอนเหรอ คล้ายๆกันแหละ แล้วเราเป็นกิฟฟอนเนี่ยครับ แล้วก็คาน อ๋อ พวกนี้ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นมอนระดับมินิบอส แล้วก็ต่อไปเป็นการ เอ่อ รวบรวมแต่ละอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ ไลฟ์สกิล เจตเตอริง การขุดเหมือง การ เยอะนะครับ หลายอย่าง เพราะว่ามีหลายประเภทนะครับ ก็โอกาสเพิ่มขึ้นประมาณ สามเท่า เอ๊ะ มันบัฟเงินยังไงวะ ต่อไปเป็น ไลฟ์สกิลนะครับ ก็คือม้าสายพันธุ์ใหม่ เอ่อ ที่เขาเกริ่นในงานคือเขาบอกเขาจะเพิ่มประเภทม้านะครับ แล้วก็จะมีม้าบางจำพวกนะครับ ที่ว่า เนี่ยเนี่ย เอ่อ เวลาคุณวิ่งอะครับ มันไม่ได้เอาไว้เก็บ skill มันเอาไว้ขายครับ คือม้าพวกเนี้ยมันจะได้ราคาที่ว่าแพงกว่าปกติ เขาบอกว่าสิบเท่านะครับ สิบเท่านี่คืออาจจะแบบม้าตัวหนึ่งปกติวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ม อาจจะเป็นสี่ร้อยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าเขามีวงเล็บข้างหลังนะครับ ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยจะช้าลงนะครับ ยังไงก็รอลุ้นแล้วกัน ผมว่าถ้าเกิดวิ่ง tier แปดแล้วมันได้ ร้อยเอ็ม แล้วถ้าราคามันขึ้นเป็นสิบเท่า ก็น่าจะพันหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ โอเคเนาะ อันนี้มาก็มีอะไรแหละครับ คล้ายๆเดิมหมดเลย เอาจริงก็คือม้าแม่งหน้าตาคุ้นๆอยู่แล้วอะ อ๋อบางตัวก็เวลไวแล้วครับ เอ้ยต่อไปเป็นอีเวนต์ เอ่อ อันนี้เป็นฉีดสเก็ตบอร์ดนะครับ เอ่อ อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ไม่ได้แบบอินขนาดนั้น ผมข้ามดีกว่ามั้ง มันก็แค่เป็นการแบบขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็คงจะชอบไปเลย แต่ว่าผมเฉยๆนะครับ แล้วก็หลักๆคือผมเน้นไปที่ของรางวัลนะครับ ถ้าเกิดว่าของรางวัลมันไม่น่าสนใจหรือว่ามันไม่ดี เราก็คง ไม่ค่อยอยากทำหรอกครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเป็นโซลาเร โซ <coughs> ลาเรก็เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมอยู่แล้ว ก็แค่รูปปั้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้เป็นหมวดหมู่ความรู้นะครับ น่าจะเป็น knowledge เฉยๆ อ๋อ ปรับ knowledge อ่ะสงครามกุหลาบ ปรับอะไรอีก สงครามกุหลาบ เล่นกันอยู่วะ เล่นกันอยู่ อันนี้ถ้าได้อ่านดูคือปรับให้ของรางวัลมันเยอะขึ้นนะครับ เกือบเกือบสองเท่าเลยมั้งเนี่ย อันนี้ที่โซจากสิบเป็นสามสิบ ร่องรอยสายฟ้าไว้แลก เอ่อ ม้า ม้าสายฟ้าครับ ลืมชื่อแล้ว เอ่อ ยี่สิบห้าเป็นสามสิบนะครับ เพิ่มขึ้นระดับหนึ่ง อ๋อ หลักๆเป็นของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ อืม เยอะขึ้นเยอะขึ้นเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเลย เหมือนแค่ปรับตัวเลขอะที่ผมดู เนี่ยของรางวัลสงครามกุหลาบ โอเค จบ โอ้ อันนี้ก็หลักๆที่เขาพูดในงานเลี้ยงมันก็เข้านะครับ เรื่องการปรับบอสแล้วก็ life skill แต่ life skill เหมือนจะมาแค่เสี้ยวเดียว เพราะว่าเขาปรับให้มัน ได้ของเอาไว้แลกอะเยอะขึ้นเฉยๆ แต่ว่ามัน มันก็ไม่ได้การันตีครับว่าแบบเงินมันจะได้เยอะขึ้นตามหรือเปล่า ก็หลักๆวิธีนะครับ มี เซราฟิมนะครับ ก็คือปรับ skill ให้มันต่อเนื่องหรือปรับทักษะนะครับ อันนี้เป็นด้านการ mechanic แล้วก็การเล่นนะครับ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็เลย <laughs> คิดว่าเราไม่พูดดีกว่านะครับ มันเป็นการปรับพวกระยะการโจมตีหรือว่าการต่อ combo นะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่น แต่ถ้าเกิดปรับพวก damage อะไรพวกเนี้ย เออ เราก็พอจะพูดได้นะครับ รู้ว่ามัน nerf หรือมัน buff อะไรดีนะครับ ต่อไปก็ด้าน monster บอสโวนะครับ บอสโวก็ย้ำอีกครั้งนะครับ เมื่อก่อนเกิดทีหนึ่งสี่ตัว เยอะไปครับ ปรับเหลือสอง จะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็ปรับของรางวัลให้มันดีขึ้นนะครับ มีโอกาสได้ fail แล้วก็ไฟดั้งเดิมนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้า life skill นะครับ ปรับให้ของกระจุกกระจิกอะครับ ที่มันได้จากการรวบรวม แล้วเราเอาไปแลกเป็นของอย่างอื่นอะมัน drop เพิ่มขึ้น เฉลี่ยแล้วทุกอย่างครับ เพิ่มขึ้นประมาณสามเท่านะครับ บางอย่างคือทะลุเกินสามเท่าไปอีก ก็โดยรวมแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นเม็ดเงินว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าแบบถ้าเลือกได้ก็คือตีมอนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์เยอะกว่า โอเค แล้วต่อไปก็ม้านะครับ ม้าปรับให้มีม้าที่ว่าแบบขายได้ราคาแพงขึ้นสิบเท่านะครับ จากการส่งราชวัง อันนี้ต้องรอดูไม่รู้ราคามันจะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อก่อนผมวิ่งขายตัวละสี่สิบหรือไม่ก็ ร้อยเอ็ม ถ้าเกิดสิบเท่าก็พันหนึ่งเหรอ เยอะไปไหม เยอะ เยอะหรือเปล่าเยอะไป อ่ะ โอเค แล้วก็ขี่สโนว์บอร์ดนะครับ มีอะไรมาก โอเค คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ เราพูดตามที่เราอัปเดตเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันนะครับ พูดไม่ดี พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าพูดไม่เข้าใจ ยังไงก็ขออภัยด้วยกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ